ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่การแข่ง One Piece Card Game หนึ่งครั้งนะอยู่พวกเรา FRG นะผมสำหรับครั้งนี้ฮะมาเป็นใน meme deck นะผม Sakazuki นะผมจากคุณแบล็คคูนฮะสายมาริจัวนะครับผมแล้วก็มาส่วน Kaido ฟ้าม่วงฮะจากคุณร้อนนั่นเองฮะเดี๋ยวพักชมสิ่งสวยงามสักครู่ครับผม
ก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของตอนสับ deck นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรานะผมตอนนี้มีระบบ Membership แล้วนะครับผมทุกท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะผมโดยที่จะมีราคา tier ตามนี้เลยนะผมที่ 30 บาท 50 บาทและ150 บาทนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของอีโมจิไว้ใช้เล่นกันได้ด้วยนะฮะและเพื่อเป็นการสนับสนุนตัวเจ้าของช่องและทีมตัดต่อนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะอยากที่จะสนับสนุนมาโดยตรงเลยนะผมก็สามารถที่จะ donate ผ่าน tipme.com ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม
เราเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับผม ก็ จังหวะนี้ ยังสับได้กันอยู่ฮะพอดีอันนี้อาจจะเริ่มถ่ายตอนที่เคลียร์สนามนิดนึงนะฮะ ลองบอกกล่าวกันนิดนึงครับว่าอันนี้เป็นแบบว่า show match นะครับผมไม่ใช่การแข่งขันแต่อย่างใด นะครับผม ก็เรียกได้ว่า ทางฝั่งของคุณแบล็คคูนนี่เป็น deck ที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์พอสมควรนะฮะเพราะว่าเป็น Sakazuki ที่ เรียกได้ว่าไม่ใช่สายหลัก นะครับผมเป็นสายที่ จัดมาเอาฮาเลยฮะเหมือนเจอของหลังร้านแล้วมาจัดนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นของที่ส่วนใหญ่เขาไม่ใช้กันนะครับผมก็มาดูกันฮะว่าสายอินดี้นี้ จะน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมจังหวะนี้คุณร้อยเลือกที่จะ keep นะครับผมแต่ว่าเหมือนทางคุณแบล็คคูนนี่ไม่พอใจ นะครับผม ก็สำหรับสายของคุณแบล็คคูนก็จะเป็นสายมาริจัวนะครับผม เน้นไปที่การลงในส่วนของมังกรฟ้านะครับผมแต่ไม่ได้มีเตาขนองหรือหงแดงแต่อย่างใดนะ แวะเล่นมุกสักนิดหนึ่งนะครับผม จังหวะนี้สับแตกๆเลยนะครับผม พอในส่วนของมาริจัวเนี่ยช่วยลด cost ในการลงของเผ่ามังกรฟ้านะครับผมแถมตัวของมังกรฟ้าเนี่ยมีผลในการลด cost ค่อนข้างแรงเลยฮะเดี๋ยวเล่นยังไงมาดูกันนะครับผม ทางฝ่ายที่เป็นฝ่ายบุกก่อนฮะคือคุณแบล็คคูนนั่นเองฮะแล้วใช้ skill ของ leader ครับผม Sakazuki ฮะทิ้ง1 จั่ว 1ครับผม และผ่าน turn เลยฮะเข้า turn ทางฝั่งของคุณร้อยฮะ Kaido ครับผม2ดวง active ฮะเราได้1มาเป็น Who's Who นะครับผม เปิด top 5ใบฮะหยิบการ์ดติดท้าย Animal Kingdom Pirate 1ใบขึ้นมือครับผมที่เหลือวางเรียงไว้ใต้กองนะฮะเราได้มาเป็นโอนิงาชิมะครับผม และมาอีกใบนึงครับ Who's Who ฮะโอ้โห ถือว่าเป็นช็อต curve 2ที่โอเคเลยฮะ แล้วได้เป็น All Star Calamity ครับผม ถ้าผ่าน turn เลยฮะเข้า turn ทางฝั่งคุณแบล็คคูดครับผม3ดง active ฮะ เอา leader เคาะก่อนฮะแล้วได้มาเป็น Who's Who ฮะแล้วตามมาด้วยหิวข้าวงับครับผม ซันจิพิราฟฮะจั่ว2ใบครับผมแล้วผ่าน turn เลยฮะ อ๋อยังไม่ผ่านนะผมใช้เอฟเฟกของ leader ก่อนฮะทิ้ง 1.1 ครับผม แล้วผ่าน turn เลยฮะตะกี้นี้ขนาดว่าคุณร้อยนี่ให้ เอา Who's Who ลงมา2ใบฮะยังให้กลายเป็น Who's Who ฮะแล้วติด1ดงให้ Kaido ฮะตีออก6,000ฮะได้เคาน์เตอร์2,000มาครับผม แล้วกดโอนิงาชิมะฮะเอาดงจากดง deck มา rest ครับผมแล้วผ่าน turn เลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งของคุณแบล็คฮูดครับผม5ดง active ฮะ จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรให้เคลียร์ทั้งคู่นะครับผมด้วยความที่เป็น deck control แล้วไปเล่นเหมือนเป็นเน้นเล่น curve ใหญ่นะครับผม และ ทางฝั่งคุณแบล็คฮูดฮะ กดเอฟเฟกของทางฝั่งของซาคาซึกิฮะ ทิ้ง1.1ครับผม ทิ้ง ชาลอสไปเลยฮะผม และติด3ตรงให้ซาคาซึกิครับผมหวดไป 8,000 ฮะแล้วคราวนี้ trigger ครับผมบาชิโอบอมเบอร์ฮะเอาด้งมา active จากด้ง deck ครับผม แล้วลง blocker ของนาวีลงมาครับผม แล้วผ่าน turn เลยฮะ blocker ได้2ครับผม ผ่าน turn ฮะเข้า turn ทางฝั่งของคุณร้อยครับผม จังหวะนี้ลายสีมาฮะเป็นอุนติครับผมเปิด top 3ใบฮะ ถ้า leader 2สีครับผมเอา1ใบขึ้นมือฮะ ที่เหลือเลือกเรียงได้ฮะไว้บนหรือใต้ก็ได้ฮะเลือกไว้ใต้นะครับผม และลายสีฮะออสตาคามิตี้ฮะที่ search มาครับผม1ด้ง active ฮะจั่วการ์ด1ใบฮะ แล้วกดโอนิงชิมาฮะเอาด้งมาเลยฮะด้งครบ10แล้วครับผม แล้วหวดมา 6,000 ฮะได้ blocker มาเลยครับผมเข้า turn คุณแบ็คคูดฮะคุณแบ็คคูดครับผม turn นี้ฮะโอ้โห เหมือนจะมี 6-7 ด้งอยู่เลยนะฮะ turn นี้ฮะ คุณร้อยไป10แล้วนะผม เกณฑ์ไปค่อนข้างไวอยู่นะฮะ ตะกี้ด้งเต็มแล้วนี่เอาบล็อกแบบไม่ต้องคิดเลยฮะคุณร้อย แล้วติด2ด้งให้กับซาคาสกิหวดไป 7,000 ฮะได้อีเวนต์0ของสีม่วงมาครับผม แล้ว ใช้เป็น World of Violence นะครับผม ยกนะครับผมแล้วจวนการหนึ่งใบฮะ พอ lead เป็น2สีครับผมและใช้เอฟเฟกของ leader ฮะทำการที่ 1.1 ครับผมแล้วผ่าน turn เลยฮะ บอกเลยว่า ของคุณแบล็คคูนี่ เรียกได้ว่า <laughs> อาจจะจำหน้าไม่ค่อยได้เลยฮะไม่ค่อยได้เห็นกันฮะแล้วอุนติอีกรอบนึงครับผมเพราะว่าโดนยกไปตะกี้นะฮะ จาก Begin of World of Violence นะครับผมแล้วก็มาเป็น Queen ฮะ ลาย5 -1 ด้งครับผม จั่ว2ทิ้ง1ฮะ ชื่ออาจจะมีจำผิดกันบ้างขออภัยไปด้วยครับผม เพราะว่าการที่ทางฝั่งคุณแบล็คคูดมาเล่นนี่ค่อนข้างแปลกเลยฮะแล้วติด1ด้งให้ leader ฮะหวดไป 6,000 นะผม เข้าไปฮะแล้วกดโอเนงชิมะฮะเอาด้งมาเลสครับผมอุนติหัวต่อยฮะ 5,000 ครับผม ได้เคาน์เตอร์ 1,000 มาครับผม เข้า turn ทางฝั่งคุณแบล็คคูดฮะ บอร์ดเรียกได้ว่าตามแบบสุดกูเลยนะครับผมด้งก็ไม่ถึงนะฮะ บอร์ดก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะแล้วลงมาครับผมเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ นะครับผมมารุปังฮะ <laughs> หลอกหยอกเล่นนะผมมาริจัวนะครับผม แล้วจังหวะนี้ฮะ ลายมานะผมลดคอร์สมาด้วยฮะจากเอฟเฟกของมาริจัวนะผม มาเป็นเซนชาร์ลอสครับผมลาย3มาฮะถ้าบนสนามมีแต่เผ่ามังกรฟ้านะผมลดคอร์สไป4ฮะ ตามมาด้วยเซนลอสวาดนะผมบนสนามฮะมีแต่มังกรฟ้าฮะลดไป6นะผมลดไป10คอร์สแล้วนะ เรียกได้ว่าเหลือๆเลยฮะคราวนี้ฮะ คอ10ก็เอาไม่อยู่ฮะแล้วคราวนี้ครับผม โอ้โหมาเป็นส่วนของอีเวนต์นะครับผม How Blaze ฮะ ทำการปั๊ม 3,000 ฮะแล้วไล่ character cost 2ฮะแต่คราวนี้โดนลบทั้งสนามไปขนาดนี้ฮะ ไล่หมดไม่สนลูกใครฮะผม โอ้โห เข้า turn คุณร้อยนะผม ก็เอาทั้ง leader นะผมเคาะไปฮะ ulti ด้วยฮะและไล่10ลงมาครับผมไคโดเซกฮะ ถ้าหากว่าอีกฝ่ายฮะมี life 3หรือต่ำกว่าฮะจั่วการ์ด4ใบครับผม จัดว่าเป็นใบที่เกณฑ์ของได้แจ่มมากฮะ แล้วจังหวะนี้ครับผม มาแล้วฮะ S card ของคุณแบล็คคูดนะครับผม ท่าสุดมีมฮะ โอ้โหโคบี้ตะโกนนะพอสักทีเถอะนะครับผม สำหรับท่านี้ฮะมีชื่อว่า It Waste of Human Life นะครับผมก็ทำการนำ character cost 3นะครับผมที่อยู่บนบอร์ดทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะของตัวเองหรือของอีกฝ่ายนะครับผมนำไว้ใต้กองฮะ แล้วก็ทำการดิดมือนะครับผมทั้งตัวเองและอีกฝ่ายฮะ จนมือเหลือ5ใบฮะเหมือนคุณแบล็คคูนน่าจะเหลือ5อยู่แล้วนะครับผม ส่วนคุณร้อยฮะ จั่วมาซะเยอะเลยฮะไม่ว่าจากควีนจากเซิร์ชจากอุนติฮะหรือว่าจากไคโดฮะ จังหวะนี้เอาไว้ใต้กองก่อนนะครับผมและ ดิดไป6ใบเลยฮะ โอ้โหแรงจัดๆฮะแล้วติดที่2ด้งฮะ leader ฮะตี 7,000 ฮะแต่จังหวะนี้ชาลอสก็กลับใต้กองไปด้วยนะครับผม จังหวะนี้บนสนามนี่จะเหลือแค่รถ6คอนนะครับผม แล้วทางฝั่งคุณร้อยฮะ leader ขวดมาก่อนเลยฮะ 5,000 ฮะขอเคาน์เตอร์ 1,000 ฮะทางฝั่งคุณแบล็คคูด take ไปฮะ life เหลือ1ครับผม จังหวะนี้ life 1ต่อ1เฉยเลยฮะ แล้วลงมาเป็นควีนฮะลบ1ด้งฮะจั่ว2ที่1ฮะ ลบด้งแบบรุนแรงฮะ กองสั่นกันเลยทีเดียวนะผม หรือว่าฮาคิราชันนะ แล้วจังหวะนี้ควีนอีก1ใบฮะ แล้วลืมลบด้งด้วยครับผมแต่ยังดีฮะกลับไปลบอยู่นะผมทิ้งเป็นโอนิงาชิมะฮะกดโอนิงาชิมะด้วยครับผมเอาดงจากดงเด็กมาเลสนะผมแล้วผ่าน turn เลยฮะ เข้า turn ของคุณแบล็คคูดครับผม มาเป็นซันจิพิราฟฮะลาย3.2ครับผม และซันจิพิราฟอีกใบฮะ ลาย3.2ครับผม วิธีการชนะของทางฝั่งของคุณแบล็คคูนนี่ค่อนข้างที่จะ condition ค่อนข้างเยอะนะฮะด้วยความเป็น deck meme นะผม คือไม่มีตัวตีนะฮะนอกจาก lead นะผม แล้วคราวนี้ครับผม โอ้โหเป็นอีเวนต์คอ3ฮะขอบิด500ล้านเบลีครับผม สามารถเลือกได้3อย่างนะผมเลือกสักอย่างหนึ่งนะผม เลือกที่จะดีด character cost 1ฮะไว้ใต้กองนะผมและถ้าบนสนามเป็นฝั่งมังกรฟ้าจน1นะผม ตัดควีนไปได้ตัวหนึ่งฮะแล้วเข้า turn คุณร้อยฮะบิดตีเรียบร้อยนะผมแล้วแถมลงไคโดมาด้วยฮะจั่ว4ใบมือกลับมาเต็มเหมือนเดิมเลยฮะ มือล้นๆฮะคุณร้อยฮะ แล้ว ติดด้งไหมฮะ ให้กับ leader ครับผม ยังก่อนฮะขอคิดแป๊บฮะ พอเจอคุณร้อยลงไคโดมาเรื่อยๆอย่างนี้ฮะติด2ด้งเลยฮะตี 7,000 นะผม แล้วลดคอร์สไปที่ไคโดฮะไคโดโดนลดจาก ตัวของมังกรฟ้าเนี่ยไปแล้ว6นะผมโดนลดจาก lead อีก1ฮะเหลือ3ฮะแล้วคราวนี้ฮะลู ขออภัยฮะโคบี้ตะโกนฮะ ดีคอ3กับใต้กองฮะโอ้โห พอสักทีเถอะนะครับผมดิดมือแล้วคุณร้อยฮะโอ้โหดิดไคโด10ไปเลยฮะ แล้วก็เก็บไคโด10ที่อยู่บนสนามไปด้วยฮะ บอร์ดโล่งอีกแล้วคุณร้อยฮะ โอ้โห นี่รวมๆกันนี่คุณร้อยดิดไปหลายสิบใบอยู่พอสมควรฮะแล้วไคโด10มาอีกแล้วฮะโจอีก4ใบครับผม มือกลับมาเยอะอีกแล้วนะสังเกตจากจอด้านขวาครับผม โอ้โห คุณร้อยฮะ คนหนึ่งก็จั่วเรื่อยๆฮะอีกคนหนึ่งก็พยายามที่จะดิดมือครับผมแต่ไล่โคบี้ตะโกนไป2ครั้งแล้วฮะ จะเล่นอีกก็คงลำบากฮะแล้วลงมาผมเป็นมาโยกาดนะครับผม เซนมาโยกาดครับผมเอฟเฟกครับผม rest ตัวเองฮะแล้วก็จ่ายหนึ่งด้งฮะ rest ตัวเอง rest ไคเตอร์1ใบครับผมขุดไคเตอร์สีดำคอน1ขึ้นมือฮะ เอาขึ้นมาเป็นนาฟาตาเลียวีวีฮะคอน1ครับผม ก็หลุมน่าจะเกิน10ใบนะ มีผลเป็น blocker แน่นอนฮะจังหวะนี้ติด4ด้งฮะตีไป 9,000 นะผม คุณร้อยกาดให้สดๆเลยฮะ 5,000 นะผมและลายหนึ่งมาเป็น blocker แล้วผ่าน turn เลยฮะ เขา turn คุณร้อยครับผมเอา leader เคาะก่อนเลยฮะพยายามตี lead แล้วผมเห็นมือน้อยฮะ 5,000 นะผม ได้เคาน์เตอร์มาเป็นชิราโฮชิฮะแล้วไคโดตีมาครับผมโอ้โห ไคโด10ฮะได้ blocker มาก็จริงฮะแล้วลงไคโด10มาอีกหนึ่งตัวฮะ คุณร้อยฮะ มือจะเยอะไปไหนครับผม มือหนาเป็นปักเลยฮะโดนดิสไปน่าจะเกิน10ใบนะครับผมในเกมนี้ฮะ แต่มือก็กลับมาเต็มอีกแล้วฮะ แล้วกดเอฟเฟกของมาโยกาซะผมจ่ายหนึ่งด้งฮะ rest ตัวเอง rest เพื่อนนะผม ขุดวีวีกลับมาฮะพยายามหา blocker ครับผมคือถ้าคุณร้อยไม่ตัดอย่างนี้ฮะอาจจะไม่ get effect ของมาโยกานะผม ไม่ตีตัดแบบนี้ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ฮะได้ของฟรีฮะแล้วกดเอฟเฟกของซาคาซึกิฮะทำการดิดคราฟนะผมสังเกตดีๆจั่วกราฟมาโอ้โห ช็อกเลยครับผมคุณแบล็คคูนฮะ นะข้างหลังนี่นั่งขำกันไหลสั่นหมดแล้วฮะ ฮาเกินนะครับผม แต่ไม่แน่ฮะคุณ ร้อยฮะพยายามตีกดดันฮะ พอ life ของคุณแบล็คฮูดเนี่ยก็เหลือแค่1แล้วนะฮะ turn นี้ขอขั้นต่ำ2 blocker นะผม ไม่งั้นนี่ลำบากฮะ พอมี3 wave นะผม แล้วก็ไม่รู้อีกครับว่าคุณร้อยจะมีใบอะไรมา KO หรือเปล่านะผม จังหวะนี้ฮะไม่สู้ดีก็จริงฮะแต่8ด้งยัดให้ leader ฮะตีมา 13,000 ฮะ แล้วขาดนะผมคุณร้อยฮะเคาน์เตอร์ 2,000 4,000 ฮะ 6,000 แล้วผม 8,000 ฮะตอนนี้เป็น 13,000 เท่ากันแล้วฮะและอีก1,000ฮะโอ้โห 14,000 ครับผมกาดสดๆเลยฮะ และลายหนึ่งมาครับผมวีวีฮะ blocker ครับผม มี blocker ตัวเดียวอย่างนี้ลำบากแล้วคุณแบล็คฮูดฮะ แล้วคุณร้อยครับผมลงมาเป็นฮูทูฮะ ถ้าไคโด9มาฮะจบเกมแน่นอนนะผม หรือ king ก็ได้ฮะขอเคลียร์ blocker แต่ว่า เอาเป็น queen ฮะ แต่ก็ยังมีโอกาสจบอยู่ครับผม มาเป็นไคโด10ฮะขวดก่อน wave แรกฮะได้วีวีมาเลยฮะไคโด10ขวดอีก wave หนึ่งฮะเทไปฮะคุณแบล็คฮูดฮะ life เหลือ0ฮะ all in ครับผม 14,000 ละกาดไม่ไหวฮะผู้ชนะเป็นฝั่งของคุณร้อยนั่นเองนะครับผม